ยาพาราเซตามอล ยารักษาโรค หรือยาพิษสามัญประจำบ้าน สวัสดีค่ะทุกคน พบกับดร.ปุ้ยรณิดา podcast นะคะ วันนี้ดร.ปุ้ยนำเกร็ดความรู้ดีๆ มาฝากทุกคนนะคะ เราจะได้รู้กันว่ายาพาราเซตามอลที่เราใช้อยู่มีประโยชน์หรือว่าโทษกันแน่นะคะ ในคลิปนี้ดร.ปุ้ยนำบทความดีๆของดร.นายแพทย์พัฒนาเต็งอำนวย ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์โรคไตนะคะ ซึ่งบทความนี้จะให้ความกระจ่างกับทุกๆคนเลยนะคะ ว่ายาพาราเซตามอลเป็นยารักษาโรคจริงหรือเปล่า แต่ในเปิดหัวมานะคะ ยาพาราเซตามอลเป็นยาพิษสามัญประจำบ้านเลยทีเดียวกันค่ะ อ้าว เชื่อว่าคนไทยเกือบทุกคนรู้จักยาแก้ปวดลดไข้ที่ชื่อว่าพาราเซตามอลนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าเป็นยาที่ใช้รักษาโรคได้ เพราะเวลามีไข้กินแล้วไข้หาย พอมีไข้อีกก็กินอีก จนกลายเป็นความเชื่อว่าเวลามีไข้ต้องกินยาพาราเซตามอล ปัญหาที่คนไทยไม่รู้ก็คือ ยาพาราเซตามอลมีไว้แค่บรรเทาอาการ ไม่ได้ช่วยให้โรคหาย และยังเป็นยาที่มีอันตราย แม้กินเพียงไม่กี่เม็ดก็อาจก่อให้เกิดความเป็นพิษต่อตับและไตได้อย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะคะ ขนาดสูงสุดของยาพาราเซตามอลที่เคยเป็นที่ยอมรับคือไม่เกิน สองพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมต่อวัน หรือเท่ากับพาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม สี่ถึงหก เม็ด เนื่องจากเป็นยาที่มีฤทธิ์อ่อน คนส่วนใหญ่จึงนิยมกินยาพาราเซตามอลครั้งละ สอง เม็ด และความที่เป็นยาออกฤทธิ์สั้น จำเป็นต้องกินกันบ่อยๆ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง ทำให้มีโอกาสที่คนไข้จะได้รับยาในขนาดที่เป็นพิษได้สูงเลยทีเดียวค่ะ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา มีรายงานต่อเนื่องถึงการรับประทานยาพาราเซตามอลในขนาดที่เข้าใจว่าปลอดภัย แต่ลงเอยด้วยการที่มีผู้ป่วยเสียชีวิต ส่งผลให้องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาได้สั่งยกเลิกพาราเซตามอลในขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม และให้ขายเพียงขนาด สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเท่านั้นนะคะ ยาที่แพทย์ใช้รักษาพิษของพาราเซตามอลที่มีชื่อว่า เอ็น อะซิทิล ซิสตีน หรือ แนค นะคะ เอ็น เอ ซี ในประเทศไทย แนก ได้ถูกจดทะเบียนเป็นยาละลายเสมหะที่มีชื่อทางการค้าว่า ฟูม็อกซิล หรือ ฟิเมก เอ ซี โอ ดี ขนาดที่ใช้ก็คือ หกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เนื่องจากเป็นยาที่แทบจะไม่มีผลข้างเคียง จึงสามารถกินต่อเนื่องได้ทุกวัน แม้ในคนที่ไม่มีเสมหะก็ตามนะคะ ทีนี้คุณหมอวัฒนา ท่านก็เลยแนะนำให้ทุกคนเลี่ยงการใช้ยาพาราเซตามอลโดยไม่จำเป็น ถ้ามีไข้ควรเลือกวิธีเช็ดตัวลดไข้ แต่หากจำเป็นต้องใช้ยาพารา ก็ควรกินแนก เอ็น เอ ซี ร่วมด้วยนะคะ เวลาที่คนไข้ที่มีไข้และมาโรงพยาบาลด้วยปัญหาตับอักเสบ แพทย์ส่วนใหญ่จะนึกถึงแต่โรคติดเชื้อที่ทำให้เกิดภาวะตับอักเสบ และไม่ได้คิดว่าตับอักเสบนั้นอาจเป็นผลจากการใช้ยาพาราเซตามอล ตัวอย่างเช่น คนที่เป็นโรคไข้เลือดออก คนไข้เหล่านี้จะมีไข้สูงตลอดวัน หลังจากการกินยาพาราเซตามอล ไข้ก็ลดลงไม่มาก สักพักไข้ก็กลับมาสูงอีก ทำให้คนไข้ต้องใช้ยาพาราเซตามอลอยู่เรื่อยๆ โดยไม่ได้ตระหนักว่าในคนที่เป็นโรคไข้เลือดออก และตับมีการทำงานที่บกพร่องอยู่แล้ว การใช้ยาพาราเซตามอลแม้เพียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดภาวะตับอักเสบรุนแรงมากถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะ คุณหมอวัฒนายังบอกอีกว่า เคยได้รับคำปรึกษาจากแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยอายุ สิบหก ปีรายหนึ่งที่มาโรงพยาบาลด้วยโรคไข้เลือดออก มีระดับเอนไซม์ตับสูงมาก หรือ เอส จี พี ที มากกว่า สี่พัน และอยู่ในสภาพไม่รู้สึกตัว ญาติได้รับการแจ้งไปว่าเด็กคงไม่รอดชีวิต หลังจากที่อาจารย์หมอพัฒนาได้ไปดูอาการผู้ป่วยในตอนดึก ก็ได้สั่งการรักษาด้วยการใช้แน็กนะคะ ขนาดสูงหยดทางหลอดเลือด วันรุ่งขึ้น ระดับเอนไซม์ตับก็ลดลงเกือบ สิบ เท่า เด็กเริ่มรู้สึกตัวและกลับบ้านได้ใน สาม วันต่อมา ไม่เพียงแต่ยาพาราเซตามอลจะมีพิษต่อตับ แต่ยังมีพิษต่อไตอีกด้วยนะคะ คุณหมอบอกว่าคนไข้ที่มาด้วยปัญหาไตวายโดยไม่ทราบสาเหตุ พอซักประวัติก็ทราบว่าคนไข้กินยาพาราเซตามอลวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเกือบทุกวัน บางรายก็บอกว่าปวดศีรษะ พอตรวจดูก็พบว่าเป็นความดันโลหิตสูง เมื่อได้ยาลดความดัน อาการปวดศีรษะก็หาย มีอยู่รายหนึ่งที่กินยาพาราเซตามอลทุกวัน พอกินแล้วไม่ปวดไม่เมื่อย ทำงานได้ดี เลยเข้าใจผิด คิดว่าเป็นยาชูกำลัง กินได้ทุกวัน ลงท้ายก็กลายเป็นโรคไตวายเรื้อรัง อาจารย์หมอบอกว่า การรักษาคนไข้ ตั้งครรภ์ ยี่สิบหก สัปดาห์ที่มาโรงพยาบาลด้วยอาการไม่มีปัสสาวะมา สาม วัน ซักประวัติพบว่าผู้ป่วยมีปัญหาปวดน่องอย่างรุนแรงจึงไปคลินิก ได้ยาฉีดแก้ปวดวันละเข็ม ติดต่อกัน สาม วัน หลังจากนั้นปัสสาวะลดลงจนกระทั่งไม่มีปัสสาวะออกเลย อาจารย์จึงได้ให้แนกขนาดสูงเข้าทางหลอดเลือดดำ และตามด้วยการล้างไต ภายหลังการล้างไตได้ สาม ชั่วโมง ผู้ป่วยก็เริ่มมีปัสสาวะออกมาเรื่อยๆ จำนวนมาก และการทำงานของไตก็กลับสู่สภาพปกติ และคลอดบุตรเป็นปกติใน สอง เดือนถัดมา อาจารย์หมอยังบอกอีกว่า ขอย้ำว่ายาพาราเซตามอลไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นยาที่มีพิษ ไม่ควรคิดว่าจะกินเท่าไหร่ก็มีอันตราย หรือคิดว่าทุกครั้งที่เป็นไข้ จำเป็นต้องกินยาพาราเซตามอล แนะนำว่าการเช็ดตัวลดไข้จะปลอดภัยกว่าการใช้ยา เพราะการกินยาพาราเซตามอลพร่ำเพรื่อ เพราะเข้าใจว่าจะช่วยให้หายจากโรค อาจส่งผลให้เราหายไปจากโรคนี้แทนก็ได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ใครที่ชอบกินยาพาราเซตามอล คลิปดีๆนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะคะ ลองดูนะคะ การมีไข้เรานอนพักผ่อนหรือดื่มน้ำเยอะๆ จะช่วยได้ดีกว่าการกินยานะคะ และที่สำคัญเช็ดตัวลดไข้ร่วมด้วย จะดีกว่าการกินยาเซตามอลนะคะ ลองไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดติดตาม ดร.ปุ้ย รณิดา podcast ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆจาก ดร.ปุ้ย รณิดาค่ะ